สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีเลยมาฮอดซีโนจะได้พี่น้องเด้อบอกกลุ่กนกะมาฮอดได้โดนเติร์ดเลยพี่น้องกะนพักก่อนเลยมาเปิดคลิปกับน้องๆมาดินกับน้องๆพอดีจันเตอร์เป็นยั<ล>่ยหาหน่อยเพราะวันไม่น้อยไปใช่ เพราะว่พอวันไปปักเชเนาะแม่เนะแต่ว่าแม่น้อยไปท่างไหนเขาเห็นนะไอ้ไอเบิ่งกินที่เาเห็นแล้วนี่ชิงย่างไปเบิรงตัวายิ้มหยาบไปเนาะกำหอดโดนเต๋อเลย็อดีเห็นน้องๆเป็นนางน่งเริ่มเป็นางน่งน้ำาครจะไหนกับไปเบิร์ดกระทางน้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเนองห้องพักมาสุดนี่กินข้าวกินหน้าเราปี่เบะหลข้าวละวันนล้กินแล้วได้ยังกิน สุกี้ไปเห็ด้สียดายพี่อน,ออน้องมาบัะท่านเสียดายพี่น้องมาบทนินสุก,กี้ห่อนหอนอยู่ในปา่าเย็นๆเนาะสุดยอดนั่นนันเนาะไหนพี่น้องเ,เดี๋ยวบปกุ้งสิไปเบิงงบนนบ่งเฮนลังน้นก่อนพี่น,น้นองเปเบิ่งเฮนน่ก่อนเดี๋ยวจะมาไปนั่นเพาไปนั่นเลยไดมาละเปเบิ้งทางนั้นพี่น้อง อันนี้ก็แดดแห้งคับกับประมาณสองสามโมงไปเนาะมากุ้งมาคนเดียวเด้อสามิงกับน้องอานนท์นเพิ่นอยู่เฮือนเพราะวา่ะมานอัน่ได้พี่น้องคิดหลัจากม,ามันแดดก,ก่บุกกรุงไปะเงินบ่อแพนไปขึ้นบ้านใหม่บ่ะเพณลักกาก็เลยมาสมทบกันมาสมทบกันอยู่เซนโน มาเบิ่งทางหลังบ้านไพ่เนาะทางหน้าบ้านโมมีไพยเลยนะเยอะเลยสบายดีสบายดีพี่น้องเห็นนั่งกันอยู่สบายดีพี่น้องพาระเบิดกินกินข้าวกินหน้าลงบนนี่กินแล้วจะกินนี่กินข้าวอะไรได้ยังกินเตียงตอนมึงกินตะไรแ้วก็เผาป่า กำลังว่าตอนกินข่าวนี่ได้ว่าวากุ้งเป็นยังเนาะคือวิเห็นเนาะคอยแล้วว่าอคอยเบิ่งคลิปจะเห็นเพื่อนคืนเพิ่งรังค่าเฮือนเห็นซานเพราะเห็นงานเพิ่งอยู่เพื่อบ่ัวมาบัวซัดบล็อกบ่ประมาณส่งโมงมาบ่าวแฟนกับสาวนุ่งโทยมาเด้อมาจามาให้ได้แล้วกับพอดีต่อสาวแล้วเดี่ยคกับพอดีโจกับประมาณสองสามมือเพราะอะไรจริงๆนะแก่แบบอ บลลาโอ้นบอเลิางานเนาะคืองานบอลแพ้แล้วก็บปคืงานบอลกุ้งอีกพี่น้องจะปีได้ไรพี่น้องเลยปีนี่ละปีนี่ละได้เดืนกดอเนาะ้เดืนหกหลอกพี่ชายแท้ของบอกุ้งละมอก็ชงสีดปยองบอแพ้นีแม่นางไงช่ง่เดือนปลายพะวานองมุกกับขาโรงเรียนทิล้งอย่างพืนทิขาสีปายอีกนี่ก็เขือไปอีกซมือีกอ่านั่งน้อยได้เมื่อแล้วนั่งน้อยันให้อายนมาเอา ทิศและ่นก้องมุกไหนเมื่อววดเอื้ยเบ่าวว่ามุกมุกยังเมื่อยเเขาไม่จะฟังเขาเมื่อยจะเฝ้าแม่พอแม่ห่วงแม่กันแล้วเนาะมาเบิ่งด้านนี้พี่น้องมารอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นเทค้านาเทคัดตัวเทพื้นใหม่เมื่อเป็นเปลี่ยนในตาเปลยน้องมุกสวัสดี โอ้แขกเนาะมาหอมนี <ules> ่โอ้ยแักเนี hmm? ่ยเชได้น้องก็นุ่นไปอยู่ก็วันจะปล่อยให้เพิ่นลินแถวนี้หมดมือเล้วนี่น้องก็นอนกันบุพเพชรเชได้มาเลยบอกพี่น้องเพราะว่าทางนากาตเพื่อนอยู่มันเท่าเพื่อนแล้วอาจยันไ่ได้มาแต่ว่าแต่ว่ามันทำแบบแล้วก็อาจจะได้มาพี่น้อง แค่พังเบิ่งตามสถานการณ์แต่ว่าคักในนาบ้านเพิ่นสุดยอดเลยเพอน้องแต่ว่าเล่าเท่ต่อตอนนั้นนี้ปล่อยน,อน้องนนลินในตอนยามตะวันเย็นเย็นมนันที่ว่าสุดยอดเลยห้อ,นนองบอกุงเบอร์อสองเพอน้องบอกุงมายืนเบิ่งหลงังคาบ้านกาหลางังคาบ้านบกุงกาสีประมาณนี้เลยพี่น้อง ราคาทรงเดียวกันเลยกาสชแตกต่างกัแตกต่าง,งอยู่ตัวบ้านเพราะว่าตัวบ้านนี่มันสิบุคือกันแต่ว่ารังคานี้สิบประมาณนี้กาสชแตกต่างกันอยู่เล็กๆ,ๆน่อยส่วนโครงรังคากับเบากุ้งเอาเป็นไม้เพราะว่ามันกับประจัดต้นทึนไปนาส่วนตัวบ้านนี่แตกต่างกันหลาย เพราะว่าตัวบ้านนี่เป็นคนระแบบกันเลยสีค <c ười> <coll> <durable> ือกันแน่กับตัวลังคาเพราะว่าลังคาแบบนี้มันเห็ดง่ายมันตัดง่ายมันเป็นทรงโมเดินแล้วมันก็ใส่งบน้อยครับเมื่อกี้ก็ไปเบิ่งราคาบ้านกระชีประมาณนั้นเลยพี่น้องทรงโมเดิลแบบนั้นมันเห็ดง่ายเพราะเ่าจ้าง้ากันราคาบ่แพงเพราะว่าเป็นทรงโมเดินแต่ว่าขาเห็ดเป็นลังกุ๊บมันก็ชีใส่งบหลายเห็ดประมาณนั้นพี่น้อง กาชีแตกต่างกันอยู่ส่วนตัวบ้านนั้นชีบอกคือบอกคือปันไดพี่น้องส่วนตัวบ้านมันกวนกับเห็ดสูงขึ้นมาแน่มีเอลเอลขึ้นมากับเม็กลัวความสูงด้านหน้ากาชีสูงกว่าด้านด้านหน้าดินมันลุบมันแห้งสูงพี่น้องกาชีใส่เป็นบานประตูไม้บานประตูไม้มันชีราคาถือกว่าแก้วราคาถือกว่ากระจก กาบพูดเมื่อใดอลไรพี่น้องการคอยเห็ดคอยคอยสางพี่น้องตับไปคือปวกการทิศดีพอไอร์ฮอนดาห็ดคือปวกตับไปคือปวกคือปวกตัวน้อยๆยังก่อโพลได้สูงอันนี้คือทิศดีพอบกุ้งพังแล้วการเหมือนความเพลินพี่น้องการคอยเห็ดคอยสางไปพี่น้องแล้วเมื่อใดก็เมื่อนั้นอะไรพี่น้องการวันนี้การจุดประสงค์ที่บกุ้งมาเชโนการคือมารวมตัวกับทีมงาน ก็เมือม่อเอือนจะไปขึ้นบ้านใหม่บ่าวแพนกมารวมตัวกับพี่ๆแลวพี่น้องไปฟอมกัน้อมหนะ้า้อมตาบุากงออกมากออกมาจากบ้านกนประมาณถึงเทียงพี่น้องประมาณถึงเที่ยงตอนนี้กะอยู่ชิโนโมาฮอดตอนมาฮอดกะประมาณเจ็สองโมงเข่งประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้บุหัวเวลาเทา่าไรเลยพี่น้องกะมาได้โดนเติบผักพร เฉยหน่สยตาแล้วก็พอดีไปหลินน้ำน้องๆแล้วก็ไปหลินด้วยกาชิมาพักพรก่อนพี่น้องเมื่อยครับรถบนทางปวดเข่าน้ำแล้วก็ชิพักพรรอทาตอนแรงๆกาชิออกไปหลินเพราะแม่น้อยกับเอ,อ้ออนเพิ่นบุญยเพิ่นไปเอาเสื้อามเอ้ออนน้อยเออเอนนอยบอกว่าไปเอาเสื้อเอาเสื้อยูทูบสลักสืด YouTube ด่อยูทูบือจังได้พี่น้องอยังบู๊เดี๋ยวมื่องเบิ่งนกันเพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะเริ่มเริ่มตะเวนเริ่มเย็นเลยพี่น้องแต่ที่แรงนะฮอนแห้งตอนมานี่ยพอดีเทีย่ยงเลยพอดี <c oughs> แดดคับแต่ว่เป็นยังพี่น้องคอยไปคอยมาประกุนกะคอยขี่รถกะเมือ่อยกะพักผ่อนช่องซ้ำบอลพี่น้นองแวรกินนำ้ำกินไนแวรกินเผลอ,อาพี่น้องคลิปนี้กะชิดายขอลาไปก่อนเข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องกุ้งบอลลารได้พี่น้องเ้อผมเป็นกำลังใจเหตุคิปต่อไปพี่น้องขอบคุณทุกคนที่บาาัวคำโฆษณาขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปพี่น้องก็แต่ว่าคิดหอดน,น้องอนนเพราะว่ากุ้งกันบนาชีวเดเมือนาชีนอนข้างจะขึ้นหนึ่งสองขึ้นคิดหอดน,น้องอนนน์ซามิงก็ฝากเข้าไปเบิ่งซ่องน้องอนนนรัชนนท์ได้พี่น้อง ขอฝากช่องเลยพี่น้องน้องนอนุรัชนนทลกัก็ช่องน้องสาวน้องควรรส์ันเคสามล้วก็หมดทุกคนในทีมงานลุงนภาฟาพี่น้องขอฝากเด้ออาอยู่ดีม่แห้งมัดสุกสุกคนอนุมันกกคน,นยืมมน,น,นหักแคือเก่าด้วพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่เข้ากันใหม่พี่น้อง